Kaset ห้าG podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset ห้าG podcast
สวัสดีครับ วันนี้ Kaset ห้าG podcast เราเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ เพื่อมาพูดคุยกับเกษตรกร ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้พลิกแผ่นดินจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นหลัก ให้มาปลูกไม้ผลอันเลื่องชื่อจากภาคตะวันออก เธอมีความน่าสนใจยังไง เราไปพบกับน้องหวาย เพ็ญผกา สำเนียงเย็น สวัสดีครับน้องหวายครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ขออนุญาตเรียกน้องหวายเนาะ
ค่ะ
โอเค Kaset ห้าG podcast วันนี้เรามาที่เมืองกาญน้องหวายน้องหวายเรียนจบอะไรมาครับ
เอ่อ กศนมหกค่ะ
กศนมหก
ค่ะ
แล้วเป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่า
ค่ะ เกิดที่สลอบเลยค่ะ
อะไรนะสลอบ
บ้านสลอบค่ะ
อ๋อบ้านสลอบอำเภอ
ค่ะ เอ่อ เนี่ยค่ะ ตำบลหนองกุม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเนาะแล้วน้องหวายเนี่ยทำไมถึงมาทำไร่พวกนี้ครับ
ค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนที่ ที่เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ปลูกพืช เอ่อ มันสำปะหลังกับข้าวโพดมาตั้งแต่
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนหนูเกิดแล้วค่ะ
ตั้งแต่ก่อนหนูเกิด
ค่ะ
หนูก็เลยมารับช่วงต่อ
ค่ะ
อืมปกติพี่เห็นเอ่อเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่เนาะเขาชอบไปเรียนหนังสือแล้วไปทำงานเอ่อตามบริษัทห้างร้านหรือเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยทำไมไม่ไปทำอย่างนั้นนะครับ
อืม หนูมีคติอยู่อย่างพี่
อะไร
อ่า เรียนสูงไปเป็นแบบ เนี่ยค่ะ เป็นลูกน้องเขาเงี้ย
อ่า
พอทำไม่ดีเขาก็ด่า
อ๋อ
เรา เราทำสวนทำไร่อย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นนายตัวเอง
อ่า
ไม่มีใครมากล้าด่าเรา
อ่าอ่าแล้วถ้าเกิดผลิตผลของเราไม่ดีขึ้นมาลูกค้าด่า
ก็ยอมรับค่ะ เพราะว่า
ยอม
หนึ่ง เราต้องให้มีการติ มีการชม มีการว่า
อ่า
เออ เนี่ย วันเนี้ยนะรสชาติไม่ดี อะไรเงี้ย เราต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ๋อเราต้องพัฒนาตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนปลูกอะไรเริ่มเริ่มปลูกอะไรมาก่อนเลยเอาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยอะ
อ๋อ อ ปลูกมันสำปะหลังค่ะ
มันสำปะหลัง
เอ่อ หนึ่ง คือมันสำปะหลัง
ครับ
แล้วช่วงเดือนสิงหาเราจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วอย่างอื่นมีอีกไหม
ก็เมื่อก่อนเนี่ยคือปลูกพวกนั้นมาโดยตรงเลยพี่
โดยตรงเลย
แล้วก็มาเปลี่ยนเมื่อตอนพศหกสิบนี่เองพี่
ทำ อ๋อ หกสิบ เปลี่ยน
ค่ะ
อ๋อมันเปลี่ยนทั้งหมดเลยเหรอ
เปลี่ยน
มัน มัน
ไม่ไม่หมดพี่ เปลี่ยนแค่เป็นบางส่วน
อืม อืม
บางส่วนคือเราลองผิดลองถูกมาก่อน ในการปลูกไม้ผล
อืม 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 แล้วเห็นบอกว่าเป็น Young Smart Farmer ด้วยเหรอ?
ค่ะ เป็น Young Smart Farmer
ปีไหน ปีไหน?
ปีหกศูนย์พอดีเลยค่ะ
ปีหกสิบ เลย
ค่ะ
หก ปีแล้ว
ค่ะ
ไปเป็น Young Smart Farmer ได้ไง?
เอ่อ มีพี่เกษตรอำเภอ เอ้ย ตำบลคนหนึ่งค่ะ
อา
เขาชื่อพี่หมู
ครับ
เขาก็มาเห็นหนู
ครับ
วาย น้องวาย ไปเป็น Young Smart กับพี่ไหม
ครับ
เขาว่างี้เลยพี่
เออ ๆ แล้วเราว่าไง?
ก็มาปรึกษาแม่
อา
แม่บอก มึงจะไปก็ไปสิ
โอ้ แม่ว่างั้นเลยอ๋อ
ค่ะแม่ว่างั้นเลย
ภาษาบ้าน ๆ เลยนะ มึงจะไปก็ไปสิ
ค่ะ
อย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วไปเนี่ยครับ เราได้รับความรู้อะไรยังไงบ้างอะ?
ก็มี เอ่อ มีการผลิต
อืม
แล้วก็มีแบบการตลาดอะไรเงี้ยพี่
อืม
ก็ไปคุยกับเขาเงี้ย ไป ไปคือคล้ายๆว่าไปเปิดโลกใหม่
อืม ๆ ๆ
เกิดจากปลูก ปลูก ปลูกพืชอะ <chuckles>
อืม
เชิงเดี่ยวก็กลายเป็นปลูกพืชผสมผสาน
ครับ อ๋อ ครับ แล้วนอกจากไอ้ที่ไปได้รับความรู้มาจากกลุ่ม Young Smart Farmer แล้วเราได้รับความรู้ในการปลูกพืช ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด มันสำปะหลัง หรือพืชอื่นผสมผสานอะไรยังไงอีก?
ก็คือเราจะเข้าบางทีพี่เราก็ศึกษาในเว็บไซต์
อืม อ๋อ เข้าอินเทอร์เน็ต
ใน ค่ะในยูทูบ
อืม อืม อ๋อ ดูพี่ พี่ยูกับพี่กู
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม เห็นบอกว่าอะไร เขาไปอบรมอะไร
ค่ะ ก็มีอบรมปลูกพืชอะไรเงี้ยก็ไป
กลุ่ม ของ ของใครพาไป?
เอ่อ ของ Young Smart ค่ะ
อ๋อ เขาพาไปอบรมที่ไหนอะ?
เอ่อ ที่กาญจนบุรีค่ะ
ไปดูเรื่อง
ในจุด
ไปดูเรื่องอะไรอะ?
เอ่อ ไปดูเรื่องการผลิตกับการปลูกครั้งแรก
อืม ของ ของผล อ่า พืชผลอะไรครับ?
เอ่อ ก็จะมีตอนนั้นเขาจะเป็นปลูกกล้วย
กล้วย
กล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอม
เออ อ้าว แล้วเราเอามาพัฒนาประยุกต์ใช้กับผลผลิตของเราได้เหรอ?
เมื่อก่อนปลูกกล้วยหอมอยู่พี่กับกล้วยน้ำว้าค่ะ
อ๋อ อ อำ หลายอย่างเหลือเกิน <chuckles>
ค่ะ ที่บ้านหนูมีอยู่ประมาณสิบกว่าอย่างค่ะ <chuckles>
โอ้โฮ แต่หลัก ๆ ก็คือมันกับข้าวโพดใช่ไหม
ค่ะ
มันสำปะหลังกับข้าวโพดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อ ปลูกพืชผสมผสานของน้องหวายมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันในตอนหน้า
ได้ค่ะ
สำหรับตอนนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้เห็นกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ